Z TV.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธกิจกรรมของฟิล์มอาคารลามิน่าลูมาภายในงานบ้านและสวนแฟร์ 2020 ค่ะ ภายในงานของเรานะคะก็จะมีฟิล์มอาคารหลากหลายรูปแบบให้ทุกท่านได้เลือกสรรการพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษและสินค้าไฮไลท์ที่น่าสนใจมากมายค่ะ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ต้อนรับพี่ยอดค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟิล์มอาคารจากลามิน่านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้สังเกตว่าภายในบูธกิจกรรมของลามิน่าก็จะมีการตกแต่งบูธในรูปแบบที่สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ยอดมาภายใต้กับคอนเซปต์อะไรคะ
ปีนี้เราปรับแบบบูธใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้นให้เข้ากับยุคสมัยนะครับบูธเราเนี่ยจะเป็นทรง loft ซึ่งก็มีทั้งเหล็กมีทั้งไม้ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ลูกค้าสามารถดูฟิล์มทั้งจากด้านนอกและในบ้าน แล้วเราก็จำลองแสงไฟจำลอง skylight เหมือนที่ลูกค้าอยู่บ้านจริง ๆ เลย
และภายในงานของเราตอนนี้ก็มีสินค้าไฮไลท์ที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปีนี้เราเปิดฟิล์มกรองแสงสำหรับติดอาคารเนี่ยรุ่นใหม่เป็นชื่อรุ่น
ค่ะ
Stealth นะครับ เป็นฟิล์มที่ผลิตโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด นวัตกรรมใหม่ Super Nanotech เป็นฟิล์มเซรามิก 100%มันก็จะอัดแน่นไปด้วยตัวเซรามิกที่เข้าไปในเนื้อฟิล์มนะไม่รบกวนสัญญาณดิจิตอลแล้วตัวเนี้ยครับข้อดีคือว่าเวลากลางคืนเราเปิดไฟเนี่ยการสะท้อนแสงในห้องในอาคารเนี่ยจะต่ำมากก็ไม่รบกวนทัศนวิสัยอย่างคุณโมถ้าอยู่ในคอนโดที่เป็นวิวแม่น้ำ
เลย อ๋อ ค่ะ
กู๊ดวิวอย่างเงี้ยตัวนี้ติดเข้าไปเนี่ยเรามองออกมานี่เคลียร์หมดเลยครับ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจค่ะอยากจะมาจองฟิล์มกับบูธของลามิน่าของเรานะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมอบให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปีนี้ราคาโปรโมชั่นเนี่ยเร้าใจมาก เริ่มต้นที่ 79 บาทนะ
79 บาทต่อตารางฟุต
ต่อตารางฟุตซึ่งราคาเนี่ยเวลาท่านจองหรือติดตั้งเนี่ยสามารถร่วมโครงการกับช็อปดีมีคืนของรัฐบาลได้ด้วย อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาชมงานบ้านและสวนนะครับแล้วก็เยี่ยมชมบูธลามิน่าได้นะครับในบูธลามิน่าเนี่ยนอกจากฟิล์มแล้วเราก็ยังมีอุปกรณ์ของบริษัทที่เราจัดจำหน่ายเนี่ยเอามาโชว์ด้วยนะครับ
ค่ะ สนใจก็สามารถที่จะแวะเข้ามาเลือกชมกันได้นะคะหรือว่าใครที่กำลังมี plan อยากจะติดฟิล์มอาคารฟิล์มบ้านคอนโดของคุณนะคะก็เรียนเชิญที่บูธของฟิล์มอาคารลามิน่าลูมาภายในงานบ้านและสวนแฟร์ได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าภายในบูธของฟิล์มอาคารลามิน่าลูมาค่ะมีสินค้ามาให้ทุกท่านได้เลือกสรรกันแบบครบครันเลยทีเดียวค่ะในงานบ้านและสวนแฟร์ 2020 จัดกันที่เมืองทองธานี Challenger 1 สังเกตง่ายๆโซน Living เสาร์ที่ 17 นั่นเองค่ะซึ่งงานนี้จะจัดถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะต้องรีบมาเลยนะคะ